สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาทำเค้กลูกชิดกันนะคะ ลูกชิดลูกตาลก็เป็นอะไรที่ ส่วนใหญ่ก็จะชอบทานนะคะลูกชิดเนี่ยเขาจะทำมาจากลูกจากนะคะ วันนี้อ๋อยจะใช้ลูกชิดเนี่ยสองแบบนะคะ ทั้งแบบอบแห้งแล้วก็แบบที่อยู่ในน้ำเชื่อมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มแรกเรามาผสมส่วนผสมของเหลวกันก่อนนะคะ ไข่วันนี้จะใช้ทั้งหมด3ฟองใหญ่นะคะ ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยอ๋อยเน้นว่าให้อยู่ที่อุณหภูมิห้องทั้งหมดเลยนะคะนมนะคะ3ช้อนโต๊ะค่ะ วานิลานะคะ1ช้อนชาครึ่งค่ะตีส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ส่วนผสมตรงนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะร่อนแป้งกันก่อนนะคะแป้งที่อ๋อยใช้จะเป็นแป้งเค้กนะคะแป้งเค้กใช้ทั้งหมดคือ150 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ130 กรัมค่ะเกลือเศษ1/4ช้อนชานะคะแล้วก็ผงฟูเศษ3/4ช้อนชาค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะปั่นส่วนผสมตรงนี้ให้เขาเข้ากันก่อนนะคะใช้ความเร็วต่ำนะคะ เสร็จแล้วอ๋อยใส่เนยนุ่มลงไปนะคะเน้นนะคะว่าเป็นเนยนุ่มแล้วอ๋อยจะปั่นส่วนผสมเนี่ยตรงนี้ให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวจะใส่ส่วนผสมของไข่ที่ผสมนะคะลงไปครึ่งหนึ่งค่ะตีต่อเลยนะคะ พอเราปั่นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหลือไข่อยู่อีกครึ่งหนึ่งนะคะอ๋อยจะแบ่งไข่เนี่ยลงใส่2ครั้งนะคะ แบ่งครึ่งไป หลังจากนั้นจะใส่ลูกชิดแบบอบแห้งไปนะคะ ลูกชิดแบบอบแห้งเนี่ยคุณผู้ชมสับหยาบๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป ปั่นแค่พอให้เขาเข้ากันก็พอแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนี้จะนำลงใส่พิมพ์นะคะ พิมพ์ที่เราใช้เนี่ยจะมีขนาด8 คูณ 4 นิ้ว ความลึก 2 นิ้วครึ่งนะคะ ก็คุณผู้ชมเอากระดาษไขเนี่ยตัดให้พอดีกับตรงก้นฐานนะคะ แล้วก็สเปรย์น้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ วางกระดาษไขลงไป แล้วก็ใช้แป้งเนี่ยโรยให้ทั่วพิมพ์นะคะ เพื่อที่เวลาเค้กเราสุกเนี่ยจะได้ไม่ติดพิมพ์นะคะ ใส่เค้กลงไปเลยค่ะ เกลี่ยหน้าเค้กนะคะให้เสมอกัน
นำเข้าอบค่ะที่อุณหภูมิ 180 องศาเป็นเวลา 60 นาทีค่ะ
ตอนนี้เค้กอ๋อยก็อบเสร็จแล้วนะคะ ผ่านไป 1 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวเราจะพักเค้กเนี่ยไว้ในพิมพ์ประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยย้ายเค้กเนี่ยไปวางพักไว้บนตะแกรงจนเย็นสนิทนะคะ ตอนนี้ผ่านมาครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำเค้กเนี่ยออกมาพักไว้บนตะแกรงนะคะ ว้าว ลายลูกชิด เสร็จแล้วก็พลิกหน้ากลับนะคะ พักทิ้งไว้อย่างนี้เนี่ยจนเค้กเราเย็นสนิทเลยนะคะ ตอนนี้เค้กอ๋อยก็เย็นสนิทแล้วนะคะ ขอบเขาก็จะแห้งแล้วก็มีสีที่เข้มขึ้นนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะราดไปด้วย ลูกชิดเชื่อมค่ะ ไปบนหน้านะคะ ลูกชิดเชื่อมข้างหน้าเนี่ยอ๋อยใช้ประมาณ 200 กรัมนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะอ๋อยหั่นเค้กให้คุณผู้ชมดูเนื้อเค้กด้านในนะคะ เนื้อเค้กก็จะเป็นลักษณะ ฉ่ำๆนะคะ แล้วก็นุ่มๆนะคะ